สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจ สิบ สถานที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีและวิญญาณจากทั่วโลก มาเริ่มกันที่โรงแรมสแตนลีย์ในสหรัฐอเมริกากันค่ะ โรงแรมนี้เป็นแรงบันดาลใจให้สตีเฟนคิงในการเขียนหนังสือเรื่อง The Shining มีผู้คนรายงานว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในห้องโถงและเห็นเงาแปลกๆในห้องพัก ต่อไปที่ปราสาทเอดินบะระในสกอตแลนด์ ที่นี่มีตำนานเรื่องผีทหารและผีเด็กที่ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน นักท่องเที่ยวหลายคนรายงานว่ารู้สึกถึงความเย็นและเห็นเงามืดเคลื่อนไหวในปราสาท อีกหนึ่งสถานที่คือเกาะฮาชิมะในญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่าเกาะผี เกาะนี้เคยเป็นเมืองเหมืองถ่านหินที่คึกคัก แต่หลังจากถูกทิ้งร้างก็กลายเป็นเมืองผีที่น่ากลัว มีเรื่องเล่าถึงวิญญาณของคนงานที่เสียชีวิตในเหมือง ป่าผีอาโอกิกาฮาระในญี่ปุ่น เป็นที่รู้จักในฐานะป่าฆ่าตัวตาย มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่เดินอยู่ในป่า ผู้ที่เข้าไปมักรายงานว่ารู้สึกถึงความหดหู่และความกลัว และบางคนได้ยินเสียงคร่ำครวญจากที่ไหนสักแห่ง ปราสาทบรานในโรมาเนีย หรือปราสาทของแดโรคิวล่า มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีแดโรคิวล่าที่เดินอยู่ในปราสาท โดยมีนักท่องเที่ยวบางคนรายงานว่าพบเห็นเงาดำที่ปราสาท โรงพยาบาลบีเลตไฮสเตนในเยอรมนี ที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง หลังจากถูกทิ้งร้างก็มีรายงานเกี่ยวกับการเห็นผีและได้ยินเสียงประหลาดในตึก โดยเฉพาะเสียงกรีดร้องในเวลากลางคืน Tower of London ในอังกฤษ มีเรื่องเล่าของผีแอนโบลีน ซึ่งถูกประหารที่นี่ นักท่องเที่ยวบางคนรายงานว่าเห็นผีของเธอเดินอยู่ในหอคอย และเห็นหัวของเธอในห้องโถง โรงแรมบานสปริงในแคนาดา มีตำนานเรื่องผีเจ้าสาวที่เสียชีวิตในวันแต่งงาน นักท่องเที่ยวรายงานว่าเห็นเธอในชุดแต่งงานเดินอยู่ในโรงแรมและบางครั้งในกระจก ปราสาทชาตูเดอร์บริแซกในฝรั่งเศส มีตำนานเรื่องผีเจ้าหญิงเขียวที่ถูกฆ่าในปราสาท และมีคนเห็นเธอเดินอยู่ในห้องต่างๆของปราสาทและในสวน สุดท้ายคือบ้านปอบแฟร์ฟินในสหรัฐอเมริกา มีรายงานเรื่องผีที่เดินอยู่ในบ้านและเสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน โดยเฉพาะเสียงเคาะประตู ทั้งหมดนี้คือ สิบ สถานที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีและวิญญาณ หากคุณกล้าไปสำรวจ อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ